เทคนิคจัดรูปหาตัวประกอบของ factor นี้ทำอย่างไร มาดูกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นการหาตัวประกอบของ สี่ ตัวนะครับถ้าเราจะหาตัวประกอบแยก factor นะครับ อันนี้จัดในรูปของผลคูณนะฮะงั้นวิธีการนะครับก็คือเราจะเราพยายามจับคู่นะจับคู่ตรงนี้ก่อนนี่จับคู่นี้ เช่นตัวอย่างตรงนี้นะฮะจับคู่กันนะครับพยายามหาตัวเลขที่มันหรือตัวตัวแปรที่มันใกล้เคียงกันหรือเท่ากันนะครับให้ได้ เช่น a มาคูณกับ a บวกสามแล้วก็ a บวกหนึ่งกับ a บวกสองทำไมต้องจับคู่แบบนี้อ่าเดี๋ยวลองกระจายเข้าไปดูซิได้อะไรออกมานะได้สองวงเล็บออกมานะครับอ่าบวกหนึ่งนะฮะโอเค อันนี้ได้ a กำลังสอง a คูณสามได้ สาม a ไป a คูณ a ได้ a กำลังสอง a คูณกับสองได้ สอง a หนึ่งคูณ a ได้ a อ่าหนึ่งคูณกับสองก็ได้บวกสองนะครับ อันนี้จะได้เป็น a กำลังสองบวก สาม a แล้วก็วงเล็บที่สองคือ a กำลังสองบวกกับ สอง a กับ a บวกกันได้ สาม a บวกสองอ่าสังเกตเห็นอะไรไหมครับว่า factor นี้จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันก็คืออะไรครับ a กำลังสองบวกกับ สาม a เหมือนกันเป๊ะเลย เทคนิคของเราก็คือเราจะพยายามจับคู่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นตัวแปรซะ พยายามทำให้ตรงนี้เปลี่ยนเป็นตัวแปร เช่น อาจจะเป็นตัวแปร x ก็ได้ครับ x แทนด้วย a กำลังสองบวก สาม a ไปนะครับ ตรงนี้แทนด้วย x คูณกับอันนี้ x นะฮะ แล้วก็บวกอะไร บวกสองใช่ไหม แล้วก็มาบวกหนึ่งเอาไปคูณครับ ก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวกกับ สอง x แล้วก็บวกหนึ่งอ่าแยก factor ตัวนี้ต่อนะฮะ x x นะ x กำลังสองแยกเป็น x x คูณกันหนึ่งก็คือหนึ่งคูณหนึ่งพจน์ท้ายเป็นบวกคูณกันได้หนึ่งแล้วก็บวกกันได้สองนะครับ อันนี้คูณกันได้หนึ่งอันนี้คูณกันได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองโอเคถูกต้องพจน์สุดท้ายเป็นบวกเครื่องหมายเหมือนกันพจน์กลางเป็นบวกบวกทั้งคู่นะบวกทั้งคู่อ้าวมันคือ x บวกหนึ่งใช่ไหม x บวกหนึ่งคูณกันสองครั้งนี่ว่ามันคือ x บวกหนึ่งกำลังสองสุดท้ายก็แทนค่า x ด้วยอะไรครับด้วย a กำลังสองบวกกับ สาม a แล้วก็ตรงนี้บวกอะไรไปบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนี่แหละคือ factor ของข้อนี้จบ